ผู้ชมครับกลับมาในช่วงสรรหามาเล่านะครับ อย่างที่บอกคุณผู้ชมไว้ตั้งแต่ต้นรายการว่าวันนี้เราจะพาคุณผู้ชมเนี่ยไปดูอีกหนึ่งกิจกรรมที่จะเกิดขึ้นนะครับ เป็นความสามารถของน้องๆนักศึกษาด้วยในระดับอาชีวะนั่นเอง กับการประกวดสิ่งประดิษฐ์คนรุ่นใหม่ครับประจำปี 2565 ระดับอาชีวศึกษาจังหวัดพิษณุโลกของเรานะครับ และผู้ที่จะมาให้ข้อมูลในวันนี้ครับ คุณสุชาติชาติวรรณผู้อำนวยการวิทยาลัยเทคนิคพิษณุโลกประธานกรรมการอาชีวศึกษาจังหวัดพิษณุโลกตอนนี้อยู่กับเราแล้วครับ สวัสดีครับ
สวัสดีครับผอครับ
ครับสวัสดีครับ สวัสดีครับ
ครับผมผอวันนี้ที่จริงเนี่ย
ครับ
กล้องอาจจะเห็นแค่นี้ แต่ต้องบอกเลยว่ารอบสตูของเราตอนนี้ทีมงานเยอะมากนะ
ทีมงานเยอะมากวันนี้นะฮะ
กิจกรรมนี้เกิดขึ้นมาได้ยังไงครับ
ครับกิจกรรมนี้เป็นกิจกรรมที่ จริงๆแล้วต้นสังกัดเราก็คือสำนักงานคณะกรรมการการอาชีวศึกษานะครับโดยสำนักวิจัยและพัฒนาอาชีวศึกษาเนี่ยได้
ครับ
วางรูปแบบหรือวางแผนงานไว้นะครับกำหนดให้เรามีการจัดประกวดสิ่งประดิษฐ์ของคนรุ่นใหม่เนี่ยตั้งแต่ระดับสถานศึกษาระดับอาชีวศึกษาจังหวัด
อืม
ครับ
ระดับภาคนะครับของเราอยู่กับภาคเหนือนะครับ
ครับ
อืม
แล้วก็มีการแข่งในระดับประเทศต่อนะครับในช่วงเดือนกุมภาพันธ์ครับช่วงนี้ก็จะเป็นช่วงในการคัด
ครับ อืม
ประกวดกันในระดับอาชีวะจังหวัดก่อน
ครับ
แล้วก็จะมีการประกวดใน ระดับภาคต่อไปนะครับ
อืม
ครับผมก็คือเป็นการคัดเลือกผลงาน
ใช่ครับ
ในพื้นที่ของจังหวัดพิษณุโลกก่อน
ครับ
นะครับวันนี้เองนะครับก็มีน้องๆเนาะมาจาก3สถาบันด้วยกันนะครับที่จะเอาผลงานมาดูคือผลงานเหล่านี้ผอ.ครับเป็นผลงานที่จะใช้ประกวดด้วยใช่ไหมครับ
อืม ครับ
ใช่ครับ
โอ้เขามีการแบ่งประเภทไหมครับผอ
ก็มีด้วยกันทั้งหมด6ประเภทครับ
โอ้หกประเภท
6ประเภท
ครับ
นะครับ วันนี้เนี่ยน้องๆที่มาอยู่รอบๆสตูที่คุณผู้ชมได้เห็นภาพอยู่นะครับ ก็เป็นผลงานจากวิทยาลัยอาชีวศึกษาจังหวัดพิษณุโลก แล้วก็ที่ 2 เลยคือวิทยาลัยเทคนิคพิษณุโลก แล้วก็ 3 วิทยาลัยสารพัดช่างพิษณุโลกนะครับ
ไปดูที่แรกกันเลยนะครับ
อ่ะไปดูตรงไหนก่อนดีผอจะพาผมไปตรงไหนฮะตรงนี้
นี่ด้านนี้เลย ด้านนี้เลยไหมครับ
โอเค นี่ถือว่าเป็นอีกหนึ่งตัวอย่างนะ เราส่งในประเภทไหน
ก็จะมีเป็นในเรื่องของดินนะครับ
ครับ
ดินปุ๋ยครับแล้วก็มีเป็นในเรื่องของเตาปิ้งย่างนะครับแล้วก็เป็น กายภาพมือนะครับตรงด้านโน้น
ครับผมอันนี้ยังไม่มีจำหน่ายเนาะ
ด้านนี้ครับครับ
ยังไม่น่ามีจำหน่ายเป็นผลงานของน้อง
อันนี้น้องๆเรียนในภาควิชาอะไรอย่างไรกันบ้างครับ
ผมเรียนเป็นพาณิชยกรรมครับ
ๆครับ
พาณิชยกรรมครับ
ค่ะเรียนเป็นศิลปกรรมค่ะ
ศิลปกรรม
ค่ะ
คือเรามาทำเวลาส่งผลงานเข้าประกวดอย่างเงี้ยครับเรามาบูรณาการในการประดิษฐ์ร่วมกันหรือเปล่าครับ
ใช่ ใช่ครับ
ใช่ค่ะ
อ๋อ
ประเด็น
ไม่ว่าจะเรียนภาควิชาอะไรนะผอ.ก็เอามาบูรณาการการทำงานร่วมกันแสดงว่าในโครงการครั้งนี้ครับก็ส่งเสริมให้เด็กเขาทำงานร่วมกันแล้วก็คิดค้น
ใช่ครับ
ครับ
คิดประดิษฐ์นวัตกรรมด้วยใช่ไหมฮะ
ใช่ครับใช่ครับใช้กระบวนการทางความคิดแล้วก็กระบวนการทางวิทยาศาสตร์หลายๆศาสตร์วิชาที่นักศึกษาได้เรียนในแต่ละวิชาชีพเนี่ยก็เอามาร่วมกัน
อืม
ดีมากๆ
ครับผม
อันนี้คือที่อาชีวะป่ะครับ
ใช่ค่ะ
ใช่ครับ
อ่ะเดี๋ยวเราไปดูต่อเลยเทคนิคอยู่ตรงไหนเอ่ยเทคนิคอ่ะอยู่ข้างๆพี่เลย
นะครับ
เทคนิควันนี้มีชิ้นงานสิ่งประดิษฐ์อะไรครับ
เป็นหมวกนิรภัยไฟไซเรนครับ
ยกขึ้นมาให้คุณผู้ชมได้ดูเลยครับนี่หมวกนิรภัยไซเลนะครับประโยชน์ของเขาเป็นยังไงบ้างเอ่ย
ช่วย นะครับป้องกันการเกิดอุบัติเหตุในตอนกลางคืนครับ ถ้าเป็นหมวกธรรมดา มันจะไม่มีไฟครับมันจะตอนคืนมันไม่สามารถมองเห็นหรือแสดงตำแหน่งของผู้ปฏิบัติงานได้ครับ
ครับครับ ครับ
ครับ
อาจทำให้เกิดอุบัติเหตุกันได้กับ
อ
ครับ
ผู้ปฏิบัติงานคืรับ
ม
ครับอันนี้น้องๆเรียนภาควิชาอะไรยังไงบ้างครับ
ช่างไฟฟ้ากำลังครับ
ช่างไฟฟ้ากำลังและน้องนี่นะครับ
ผมก็ไฟฟ้ากำลังเหมือนกันครับ
ครับผมเป็นไงบ้างครับหลังจากที่เราคิดค้นประดิษฐ์หมวกอันนี้มาแล้วนะตอนนี้เนี่ยเรามีการนำเสนอแล้วได้รับความสนใจอย่างไรกันบ้าง
อืม
ก็ มีการเอาไปลองทดสอบกับพวกช่างสำรวจครับ
ครับ
เวลาเขาส่องกล้องส่องไกลๆมันจะมองไม่ค่อยเห็นครับพอเราเปิดไฟมันก็จะช่วยในการมองเห็น
ครับครับ
โอ
เพิ่มไปได้อีกครั้บ
ได้ประโยชน์นะ
คือสามารถใช้ได้จริงนะ
ใช่ครับ
ใช้ประโยชน์ได้ด้วยนะครับอันนี้ก็เป็นเทคนิคนะฮะอีกหนึ่งวิทยาลัยนะสารพัดช่าง
ครับ สารพัดช่างพิษณุโลกสวัสดีครับน้องๆ
สวัสดีครับ
แนะนำตัวก่อนมาจากที่ไหนอย่างไรภาควิชาอะไรครับ
เชิญครับ
ครับ สวัสดีครับพวกผมมาจากวิทยาลัยสรรพช่างพิษณุโลกนะครับ วันนี้เรามานำเสนอสิ่งประดิษฐ์เป็น หุ่นยนต์ช่วยพ่นแอลกอฮอล์และวัดอุณหภูมินะครับ
โอ
อ๋อโอ้ยเห้มาะกับช่วงนี้นะ
ครับ แล้วมันสามารถเคลื่อนที่ได้ไปพ่นในพื้นที่ต่างๆได้ครับ
อันไหนลองดูหน่อยสิ
นี่คุณไม่ขยับแล้วขยับแล้วเป็นหุ่นยนต์ขยับแล้วนะฮะ
เฮ้ยเขาขยับได้ด้วยจริงๆด้วยอันนี้แสดงว่าเราไปพ่นตามสถานที่ที่เรา
สวัสดีครับ
อุ้ยมีเสียง
คาดว่าจะมีเชื้อถูกต้องไหมฮะ
ใช่ครับ
โอ้
สามารถเคลื่อนที่
มีเสียง
ดีมาก
ได้
ด้วย
มีเสียงพูดในตัวด้วยนะครับ มีบอกอุณหภูมิ
นี่นะครับอันนี้ก็สามารถ
อุณหภูมิปกตินะคะ
ครับ
โอ
อุณหภูมิปกติ้คุณลอง
บอกอุณหภูมิปกติ
ผมเป็นหุ่นยนต์ที่เป็นส่วนหนึ่งของโครงการสิ่งประดิษฐ์คน
สิ คุณลองสิคุณพิพัฒน์คุณปกติไหม
นะฮะอ๋อนี่มีเครื่องมือวัดตรงนี้
รุ่นใหม่ อาชีวศึกษาวิทยาลัยสารพัด้ช่างพิษณุโลกผู้ที่
โอ
อุ้ยเขามีการแนะนำตัวด้วยนะ
ออกแบบและสร้างผมขึ้นมานั้นเขาออกแบบให้ผมสามารถเคลื่อนที่ได้เพื่อให้ผมสามารถ
เสียงเหมือนน้องโดเรมอนไง
<laughs>
เดินและเข้าไปเพื่อวัดอุณหภูมิและ
อ่า
อันนี้ก็คือถือว่าเป็นอีก
ฉีดพ่นน้ำยาทำความ
โอ
หนึ่งนวัตกรรม้ใช่ไหมครับผอ.
สะอาดเพื่อลดการติดเชื้อ
ใช่ครับ
เรามีการส่งเสริมให้น้องๆอ่ะเขาผลิตหุ่นยนต์อะไรอย่างนี้ด้วยใช่ไหมครับ
ไวรัสโควิด 2019 ได้อย่างทั่วถึง
มีครับ
ดังนั้นผมจะตั้งใจทำประโยชน์ให้กับพวกพี่ๆนะคะ
คือปกติแล้วในวิชาการเรียนการสอนเนี่ยมีบรรจุ พวกนี้อยู่แล้วหรือเปล่าหรือว่าเป็นสิ่งที่เขาน้องสนใจเพิ่มเติม
อืม
จริงๆก็จะมีในกลุ่มที่เขา มีความต้องการอยู่แล้วแต่
อืม
ครับ
วิชาเรียนเนี่ยเราก็มีวิชาชื่อว่าวิชาโครงงาน
ครับ
นะซึ่งทำให้เด็กเนี่ยได้ทำงานเป็นกลุ่มนะฮะจับคู่กันแล้วก็มีคุณครูที่ปรึกษาโปร
อืม ครับ
อืม
เจกต์หรือที่ปรึกษาโครงงานเนี่ยคอยให้คำแนะนำสนับสนุน
ครับ
นะครับแล้วก็จะมีครูที่ประจำแผนกแต่ละแผนกเนี่ยได้เป็นโค้ชให้อีกทีหนึ่งที่จะคิดค้นแต่ความคิดหลักๆก็จะเกิดจากไอเดียของนักศึกษา
ครับ
ครับ
ที่เรียนกับเราเนี่ยครับได้ไปผลิตแล้วสุดท้ายเนี่ยพอผลิตได้เนี่ยบางชิ้นเราก็สามารถไปส่งเสริมต่อภาค
อ่า ครับผม
โอ้
พาณิชย์ได้
บางทีจดสิทธิบัตรได้ด้วยถูกต้องไหมครับ
สามารถ ใช่ครับจดสิทธิบัตรอนุสิทธิบัตรแล้วก็จัดจำหน่ายได้ด้วยครับบางชิ้นบางผลงาน
อ่า ครับผมนี่คือผลงานของน้องๆบางส่วนเท่านั้นนะครับเดี๋ยวไปพูดคุยกันกับผอ.
เดี๋ยวเรามูฟกันกลับไปตรงนี้ผอ.ครับเราเห็นความสามารถของน้องๆอย่างนี้คือเยอะมากๆอย่างปีที่แล้วเนี่ยการจัดประกวดเห็นว่าเป็นแบบออนไลน์
ใช่ครับเนื่องจากมีสถานการณ์โควิดนะครับ
ครับ
ครับผมแล้วเป็นยังไงบ้างกับผลการประกวดในปีที่แล้ว
ปีที่แล้วผลงานที่ออกมาเนี่ยเรา
ครับ
ปีแล้วประกวดในรูปแบบออนไลน์ก็จะเจอปัญหานิดนึงในช่วงของการที่จะถ่ายทอดสัญญาณกันนะครับแล้วก็
อ่า
กรรมการก็อยู่อีกฝั่งหนึ่งก็จะมองจากจอการนำเสนอก็
ครับ
ครับครับ
ค่อนข้างที่จะสื่อได้ยากหน่อย
อืม
ครับ
แต่ปีนี้เราจัดแบบรูปแบบปกติ
คือกลับมาแล้วกรรมการก็จะได้เข้าไปแล้วก็สอบถามน้องๆถึงกลไกต่างๆอะไรแบบนี้เลยใช่ไหมครับ
ครับ ใช่ครับ ซึ่งปีนี้เนี่ยเราจัดในวันที่ 22 ธันวาคมระดับอาชีวะจังหวัดนะครับที่อาคารบริเวณอาคารโดมของวิทยาลัยเทคนิคสองแคว
22 ธันวาคมนี้ ครับผม อืม
ครับผม
นะครับ
ครับผอ.ครับจากปีที่ผ่านมาที่เรามีการคัดเลือกกันในพื้นที่จังหวัดพิษณุโลกและเมื่อเราส่งต่อระดับประเทศเราได้รับ feedback รับผลงาน รางวัลอะไรอย่างกันมาบ้างไหมครับ
ก็มีหลายแห่งก็ได้ผลงานระดับชนะในระดับภาคนะครับ
อืม
อืม
ก็มีการส่งต่อไปแข่งระดับชาติต่อ
อืมครับผม
นะครับก็ได้หลายรางวัลครับ
ผอเล็งๆไว้แล้วหรือยังปีนี้
ปีนี้เรา
<laughs>
เนื่องจากเราใช้ระบบ IT เข้ามาซึ่งปีนี้มีการปรับเปลี่ยนรูปแบบก็
ครับ
ต้องวันที่หลังวันที่ 13 เราจะรู้ว่ามีทั้งหมดจำนวนกี่ชิ้นปีนี้นะค้รับ
โอ
อืม
ครับผมครับ
เพราะช่วงนี้ระหว่างนี้ก็ แต่ละสถานศึกษาก็กำลังทำในเรื่องของมีข้อมูลทางงานวิจัยด้วยนะครับแล้วก็ตัวชิ้นงานด้วยทุก
อืมครับผม
อืม
อย่างต้องเสร็จพร้อมกันแล้วก็จะถูกคีย์เข้าไปในระบบเราก็จะทราบในวันที่
ครับ
13
อย่างกิจกรรมที่ผอได้บอกว่าจะจัดประกวดขึ้นมาในวันที่
อืม
22 ถูกต้องไหมครับเราเข้าไปดูกันได้ไหมในฐานะประชาชนที่แบบสนใจกับสิ่ง
ครับผม
อ่า
ประดิษฐ์เหล่านี้ครับ
ครับ
ครับเรายินดีเป็นอย่างยิ่งครับอยากให้มีการเผยแพร่เยอะๆนะครับก็ขอเรียนเชิญพี่น้องประชาชนผู้ปกครองนะครับแล้วก็
อืม
น้องๆนักเรียนต่างสถานศึกษาเนี่ยก็เข้าไปร่วมชมงานได้ครับ
อ่ะเผื่อว่าบางทีเนี่ยน้องๆที่กำลังเรียนชั้นม.3 ที่จะตัดสินใจศึกษาต่ออะไรอย่างไงเนี่ยเขาสามารถมาดูได้ใช่
ครับ
มาดูได้เลยครับดูได้เลย
ไหมครับ ว่าเอ้ย ผลงานประดิษฐ์ของพี่ๆเหล่านี้เนี่ยแบบไหนเขาสนใจและถ้าเกิดเขาสนใจอยากประดิษฐ์แบบเนี้ยเขาต้องเรียนอะไร
ครับ
ก็เหมือนเป็น Open House ด้วย
ใช่ครับ
อ่า
อืม
คืออย่างที่ผอได้บอกไปเมื่อสักครู่ว่าที่จริงน้องๆเองเนี่ยก็จะมีสาขาวิชาที่เขาเข้ามาเลือกเรียนอยู่แล้วแต่เขาสามารถที่จะรวมกลุ่มกันอันนี้ผมเข้าใจไหมฮะเหมือนว่าผมสนใจอยากจะส่งประกวดอย่างเงี้ยผมก็ไปเชิญเพื่อนๆมาแล้วก็ทำสิ่งประดิษฐ์ขึ้นมาหรือว่าเป็นแบบหลักสูตรบังคับฮะกับการส่งการประกวดแบบนี้
ใช่ครับ จริงๆแล้ว Open นะครับก็คือนักศึกษาเนี่ยสามารถส่งได้ตั้งแต่เรียนระดับปวช
อืม
1
ครับ
ครับ
จนถึงปวส 2 นะครับเราไม่ได้จำกัดว่าจะเป็นนักเรียนชั้นปีไหนนักศึกษาชั้นปีไหนแต่ว่า
อืม
นักศึกษาก็ค่อยบ่มเพาะขึ้นมานะครับเรียนปวช 1อาจจะมีทักษะในเรื่องของวิชาแต่ละวิชาชีพเป็นระดับเบื้องต้นนะครับแต่พอขึ้นปวช
ครับ
2เริ่มมีทักษะที่ดีขึ้นก็สามารถคิดเอามาประยุกต์กันอย่างเงี้ยฮะอย่าง
ครับครับ
อ๋อ
หุ่นยนต์เนี่ย
ครับ
ก็สามารถเขียนโปรแกรมเขียนซอฟต์แวร์เข้าไปนะฮะกำหนดให้การทำงานเป็นระดับอัตโนมัติหรืออาจจะเป็นกึ่งอัตโนมัติเนี่ย
อืม
คุณครูที่เป็นที่ปรึกษาเขาก็จะ แนะนำหรือ ดูให้นักศึกษาเนี่ยเกิดความคิดที่หลากหลาย
ครับ
แล้วก็อาจจะเป็นการส่งเสริมสนับสนุนอาจจะมีการไปดูงาน
ครับครับ
แล้วก็อาจจะมียืมวัสดุจาก ของวิทยาลัยข้างเคียงหรือวิทยาลัยที่เรามีเนี่ย
ครับ
ครับ
เอามาเป็น ส่วนประกอบได้ครับ
ครับผม
เพราะฉะนั้นแล้วเนี่ยถ้าเกิดสมมติว่าปีนี้ในการส่งผลงานเข้าประกวดแล้วได้รับคอมเมนต์จากคณะกรรมการเขาเอาไปพัฒนาต่อแล้วปีหน้าก็เมื่อพัฒนาแล้วเอากลับมาส่งอีกได้ไหมฮะ
อืม ครับ
ส่งอีกได้ครับไม่ได้ปิด
อ๋อ
ที่จริงอยากจะถามอันนี้เมื่อสักครู่ยังไม่ได้รู้กลไกเลยของอาชีวะเองเนี่ยไอ้หม้อเตาปิ้งอะไรแบบเนี้ยคือเราทำไมถึงเลือกเมนูนี้ขอสักนิดนึงได้ไหมฮะเพราะว่าถามมาแล้วสองวิทยาลัย
กั้น
คือว่าในแต่ละวันที่นักเรียนเข้ามาแต่เช้าฮะเขาจะไม่มีเวลากินข้าวนะครับผมสิ่งที่เขานิยมกันมากคือหมูปิ้งนะครับผม
ครับ โอ้
หมูปิ้ง
ซึ่งหมูปิ้งเนี้ยเวลาปิ้งอ่ะมันจะเกิดรอยไหม้ใช่ไหมครับใช่แล้วครับมันจะทำให้เป็นการสะสมมะเร็งนั่นเองนะครับจึงทำให้คิดค้นประดิษฐ์เตาทำให้ลดกับการเผาไหม้ของหมูที่จะทำให้หมูนั้นสวยขึ้นฮะ
ครับ อ่า ครับ โอ
และเป็
อืม้
้
นทั้งยังด้านบนจะทำให้เป็นการอุ่นด้วยจะทำให้ไม่เกิดการเผาไหม้ที่มากขึ้นนั่นเองครับผมจึงจะ
อ่า
โอ้ดีมากดีมาก
ทำให้ประหยัดพลังงานมากขึ้นนั่นเองครับ
ครับผมโอ้โหอันนี้คือเป็นแนวคิดที่แบบ
ดีนะผมว่าต่อยอดได้เลย
สุดยอดนะ ผอ.ครับทิ้งท้ายแล้วครับให้ผอ.ได้เชิญชวนคุณผู้ชมครับติดตามกิจกรรมดีๆแบบนี้หน่อยครับ
ครับ วันนี้ผอมาอยู่กับเราหลายหลายท่านพอสมควรนะโอ้สวัสดีครับสวัสดีครับหลายๆคนเลย
ครับวันนี้ก็มีท่านผู้บริหารในสังกัดอาชีวะจังหวัดพิษณุโลกนะครับได้มาร่วมแล้วก็รวมถึงคุณครูที่ปรึกษาผลงานของนักศึกษาด้วยนะครับก็อย่างไรแล้วนะครับอาชีวศึกษาจังหวัดพิษณุโลกนะครับก็ขอเชิญชวนทุกท่านนะครับที่ได้รับชมรับฟังนะครับ
ครับ
มาร่วมงานมาชมผลงานของ น้องๆนักศึกษาของ จังหวัดพิษณุโลกเรานะครับซึ่งประกอบไปด้วยวิทยาลัยเทคนิคพิษณุโลกวิทยาลัยสารพัดช่างพิษณุโลกวิทยาลัยอาชีวศึกษาพิษณุโลกวิทยาลัยพาณิชยการบึงพระพิษณุโลกวิทยาลัยการอาชีพนครไทยนะครับแล้วก็ ทั้ง6แห่งของรัฐนะครับแล้วก็มีเอกชนอีก2แห่งที่จะส่งผลงานร่วมประกวดในครั้งนี้นะครับซึ่งเราจะจัดขึ้นในวันที่ 22 ธันวาคม 2565 นี้นะครับเวลา ที่บริเวณโดมอาคารโดมนะครับของวิทยาลัยเทคนิค2แควนะครับก็ยินดีแล้วก็เรียนเชิญทุกท่านนะครับซึ่งมีผลงาน
ครับ
น่าจะเกิน100ผลงานนะครับที่จะแข่งครั้งนี้ครับ
ครับผมฝากไว้ด้วยแล้วกันวันนี้ขอบคุณมากๆเลย
ครับผม
ขอบคุณมากครับ
ครับขอบคุณทุกท่านนะที่มาให้ข้อมูลขอบคุณน้องๆด้วย
ครับขอบคุณทุกท่านเลยนะครับขอบคุณน้องๆด้วยนะครับขอบคุณนะครับ
ครับครับ
นะครับก็ฝากไว้ด้วยนะสำหรับกิจกรรมดีๆและเดี๋ยวเราจะได้ทึ่งกับความสามารถของน้องๆนะฮะอย่างแน่นอนครับ